อันนี้เป็นห้องห้องพุทธนะครับ พุทธศาสนานะครับ เป็นศิลปะของพม่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อสังเกตดูได้จากพระยิ้มยิ้มมันเนาะ ดูได้จากพระเนตรอ๋อคิ้วด้วยใช่ไหม
คิ้ว แล้วก็การ
อ๋อกันนะครับ
คือเนี่ยค่ะจะมีการทาสี
อ๋อพระปากแดงนะครับอ่าสัญลักษณ์ของพระพม่าคือพระปากแดงนะฮะนี่ครับ
ทาปาก
อ๋ออันนี้เป็นเอาไม้มาจากนู้นเลยเหรอ
ไม้สักค่ะใช่ค่ะอันนี้นำเข้าใช่ค่ะ
ไม้สักมาจากเมืองพม่าเลยนำเข้าจากพม่านะครับ นี่ครับสุดยอดเลย งดงามมากนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็น พุทธศาสนานะฮะก็คือไม่ว่าจะเป็น ชาติไหนก็คือพุทธศาสนาด้วยกันนะครับ ก็คือพระพุทธนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็ทั้งหมดเลยอ่ะพม่า
ใช่ค่ะพม่าอยู่
โอ้นี่ครับ สวยมาก
พม่าเยอะค่ะเพราะว่าส่วนมากพม่าเขาจะเป็นเอ่อไม้สักแกะสลัก
อืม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  ไม้พม่า
เป็นพระพุทธรูปอะค่ะ นี่เป็นงานเก่าค่ะ
เป็นงานเก่าอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ครับ อายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีอ่าอันนี้นี่นี่เขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ย
ค่ะ
นี่ก็พระเหมือนกันใช่ไหม
พระเหมือนกันค่ะแต่ทั้งสองข้างนี่จะเป็นเทวดา
อ๋อพระกับเทวดา
ใช่
นี่ครับ สวยมากเลย
ข้างล่างนี่จะเป็นอ่าเทพน่าจะเป็นเทพนรสิงห์
อ๋อเทพนรสีห์นะข้างล่าง
ก็คือเทพตัวสิงห์อะ
อืมคล้ายๆสิงห์อืม นี่ครับ ศิลปะทางพม่านะครับ จะสังเกตดู ทางเหนือบ้านเราก็มีนะฮะสำหรับพระคล้ายๆพระปากแดงนะฮะ อันนี้ก็
ห้องนี้ก็ยังอยู่ในเอ่อห้องพม่าเหมือนกันก็คือเป็น
ห้องพม่า
ศาสนาพุทธนี่แหละค่ะแต่ก็จะมีของเอ่อพม่าอยู่เยอะแต่ก็จะมีงานไทยด้วย
อือฮึ